สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDK คือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาดามก็มาอัปเดตแต่ละมื้อแต่ละวันว่ามาดามเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะจ้ะเนาะ อันกระเป๋าอยู่ข้างหลังนะกะ อันกระเป๋าอยู่ข้างหลังนะกะ มาดามสิเตรียมไปวัดจ้ะ เพราะว่าอันสาวไทยในต่างแดนทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนเรามีนัดกันจ้ะพี่น้อง ไปเอาบุญใหญ่นำกันเนาะจ้ะเนาะ ไปเอาบุญใหญ่นำกันแล้วกะเฮามีนัดกัน อันทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนกะได้มีโอกาส อันเอาบุญเติมบุญให้เจ้าของ เติมบุญให้เจ้าของ ให้มีชีวิตที่อันดียิ่งๆ ขึ้นไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วกันสิไปอันศุกร์เสาร์อาทิตย์จ้ะพี่น้อง วันอาทิตย์ตอนแลงกะกลับบ้านจ้ะ มื้อนี้กะเตรียมเนาะ เตรียมรีดผ้ารีดอีหยัง เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างก่อนเฮาสิเดินทางออกจากบ้านกะทุกสิ่งทุกอย่างกะให้พร้อมให้เรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ อันมื้อนี้กะมาดามกะพาอันพี่พาน้องมาเบิ่งว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นมาดามเฮ็ดอีหยังแหน่จั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ไป มาดามกะพาพี่พาน้องไปรีดผ้าจ้ะ เนี่ยก่อนสิออกจากบ้านกะรีดผ้าให้คุณสามีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์กลับกะย้านบ่ทันจ้ะ ย้านบ่ทันเนาะ วันอาทิตย์ รีดผ้าเก็บผ้าก่อนสิออกจากบ้านกะทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง เฮาไปวัดไปอีหยังซี้ เฮาตั้งใจไปเอาบุญเนาะจ้ะเนาะ เฮาจั่งบ่มีความกังวล เฮาบ่ต้องกังวล บ่ต้องคิดว่า เออ อันนั้นบ่ทันได้เฮ็ด อันนี้บ่ทันได้เฮ็ดจั่งซี้นะ ก็เลยเตรียมพร้อมเตรียมไว้ก่อนสิออกเดินทางเนาะจ้ะเนาะ มาดามสิเฮ็ดแบบนี้ทุกต้นเดือนจ้ะพี่น้อง แต่ได้อยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย อีหยังก็เฮ็ดเอง เฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่าง งานบ้าน งานซอง งานข้างนอก งานข้างใน กับข้าวกับน้ำ เฮ็ดเองเบิดจ้ะพี่น้อง บ่ได้มีคนอันรับใช้คือเมืองไทยดอกจ้ะ คือประเทศไทยเฮาดอก ประเทศไทยเฮาอันมีคนรับใช้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอันมาดามเคยอยู่ เคยอันเดินเรื่องเอาแม่บ้านเนี่ยมาเฮ็ดงานให้เนาะ เคยเดินเรื่องมาอยู่พี่น้อง มันค่าใช้จ่ายมันสูง ค่าใช้จ่ายมันสูง มันค่าใช้จ่ายดอกพี่น้อง ค่าภาษี ภาษีมันแพง ภาษีมันแพง ค่าแรงของอันแม่บ้านที่มาอยู่นำเฮานี่บ่เท่าใด บ่เท่าใด บ่แพงดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องจ่ายภาษีให้เพิ่นแพง ภาษีแพงก็เลยบ่ได้เอามา ก็เลยเฮ็ดเองทุกอย่างพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดเองทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ บ่เคยเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดบ่เป็นก็เป็น จริงๆ มาดามทุกคนก็บ่ได้เก่งมาแต่เกิด บ่ได้เฮ็ดเป็นมาตั้งแต่เริ่มแรกพี่น้อง มาฝึกมาหัดเอาแล้วก็ สถานการณ์มันบีบพร้อม บีบให้เฮาเฮ็ด บีบให้เฮาเป็น บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดให้ แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเอง เฮ็ดเองทุกอย่างพี่น้อง ว่าแต่กับข้าวกับน้ำอยากกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดบ่เป็นก็ต้องเฮ็ด เรียนไปฝึกไป ตอนที่มาใหม่ๆ เนาะ ข้อยฝึกรีดผ้า รีดหน้ายับหลัง รีดหลังยับหน้า โอ้ย ข้อยสูน ข้อยพอสิเอาเสื้อไปเผา พออยากเอาอันเตารีดไปทุบทิ้ง ข้อยสูน ข้อยโมโห ข้อยบ่ได้ดังใจ รีดซ้าย ยับขวา รีดขวา ยับซ้าย เป็นอยู่จั่งซี้ เฮ็ดบ่เป็น อันนี้อยู่ไปอยู่มา มันก็เลยเป็นพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมา ก็เลยเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างก็เฮ็ดเองเบิดเลยบัดนี้ กับข้าวกับน้ำเฮ็ดบ่เป็นก็เป็น ซี้ล่ะชีวิตมาดามต่างประเทศ บ่เก่งก็เก่ง บ่เป็นก็เป็น มื้อนี้ข้อยเข้าไปในเพจหนึ่งเนาะ เพิ่นนั่นคุยกันเรื่องเมียฝรั่ง <laughs> ข้อยฟังข้อยก็คิดอยากหัว ข้อยก็บ่เคยคิดคือกันเด้ ข้อยไปฟังเพจ ข้อยไปฟังเพจเพิ่น ข้อยไปฟังช่องของเพิ่นเนาะ ข้อยฟังแล้วข้อยก็คิดนำอยู่หมดมื้อพี่น้อง ข้อยเฮ็ดงานไปข้อยก็คิดไปนำแหม คิดไปนำเพิ่นบ่เข้าใจเนาะ เพิ่นถามว่าแม่ญิงไทยนี่เป็นหยังจั่งเอาผัวฝรั่ง ผัวฝรั่งก็บ่มีคนหล่อจักคนพี่น้อง ว่าเพิ่นว่าเด้ เพิ่นว่าบางอันเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นก็ว่า ข้อยเปิดไป ข้อยได้ยินพอดีว่าเพิ่นว่า เอาไปได้จั่งใด บางคน ก็หัวล้าน บางคนก็มีแต่พุงใหญ่ๆ เพิ่นว่า บางคนก็อ้วนจนแบบสิย่างไปบ่เป็น เอาไปได้จั่งใดหั้นนะ เออ ข้อยฟังแล้วข้อยก็คิดนำ เออ แม่น แต่กี้ข้อยบ่เคยคิดเด้ ข้อยบ่เคยคิดว่า ข้อยบ่เคยคิดว่ามันสิมีคำถามแบบนี้ขึ้นมาเนาะ บ่เคยคิด บ่เคยสังเกตพร้อม บาดนี้ พอแต่ได้ยินมา เอาเริ่มคิดแล้วข้อย เออ แม่น แต่ว่าอันผัวข้อย ตอนนี้เพิ่นก็พุงย้อยคือกัน ตอนนี้เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ข้อยได้กันกับเพิ่น เพิ่นบ่เฒ่าเด้อพี่น้อง ตอนที่ข้อยเจอผัวข้อย ผัวข้อยอายุ 24 ปีเองเด้ พุงก็บ่มี เว้ย หล่อคือหยังนี่ ผัวข้อยเพิ่นเป็นนายแบบเด้อ สิบอกให้ เพิ่นเป็นนายแบบ นายแบบโฆษณาเสื้อเชิ้ตของแอนโดร ถ้าจำบ่ผิดนะ ยี่ห้อนี่ล่ะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม บ่แม่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม มันเป็นน้ำยาฉีดแหม ฉีดแบบยามรีดผ้าจั่งซี้ เฮาฉีดแบบบ่ให้ผ้าเฮายับ จักยี่ห้ออิหยังดอก ข้อยก็จำบ่ได้ดอก นะ แฟนข้อยเป็นนายแบบเด้อ สิบอกให้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เบิ่งบ่ได้แล้ว เขาก็บอก เออ คันพวกเจ้ามาเห็นข้อย มาเห็นแฟนข้อยตอนนี้ เจ้าก็คือสิคิดว่า โอ้ย ข้อยเอาได้จั่งใดเนาะ เออ ตอนที่ข้อยเอาเพิ่น เพิ่นก็หล่ออยู่พี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ ความหล่อมันก็ เพิ่นก็เก็บไว้เนาะ เพิ่นบ่ได้เอาออกมาโชว์แล้ว บัดนี้เพิ่น อันความหล่อความเท่ของเพิ่น เพิ่นก็เก็บไว้แล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาออกมาใช้ เพราะว่าอายุก็หลายแล้วเนาะ อันถ้าเอาออกมาใช้มาหยัง เดี๋ยวอันเด็กน้อยรุ่นใหม่หัวใจวายพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่กล้าเอาออกมาใช้ เพิ่นเลยอันเก็บไว้ เก็บไว้ในกรุ เก็บไว้ในกรุ ล็อกกุญแจไว้อย่างดีจ้ะพี่น้อง ก็ดีแล้วล่ะ ที่เพิ่นบ่เอาออกมาใช้ สงสารเด็กน้อยรุ่นใหม่เนาะจ้ะเนาะ คันเห็นนี่ โอ้ย เดี๋ยวใจแตกจ้ะพี่น้อง ล่ะ เพิ่นเก็บไว้ดีแล้ว เพิ่นเก็บความหล่อ เก็บความเท่เพิ่นไว้ในกรุคืออันจ้ะพี่น้อง ข้อยฟังแล้วข้อยก็เก็บมาคิด <laughs> แม่น แม่ญิงบางคน โอ้ย งามปานนางแบบ แต่ว่าผัวพี่น้องเอ้ย มีผัวออแหม ผัวอ๋อ ผัวเออนี่นะ <laughs> โอ้ย ข้อยบ่ได้หัวเราะเอาเด้อพี่น้อง คู่ไผคู่มันเนาะ คนเฮามันเฮ็ดมาบ่คือกัน ฟังเพิ่นเว้าแล้วก็เก็บมาคิด แล้วก็สังเกตพร้อม บ่ได้คิดอย่างเดียวเด้อข้อย โอ้ย แม่นคือเพิ่นว่า แม่นคือเพิ่นว่า ก็ว่า เออ เพิ่นก็มีคำมาถอกมาถาม มาเว้า มาสนทนากันเนาะว่า เออ แม่ญิงไทย สาวไทยมามีฝรั่ง เอาฝรั่ง ฝรั่งแต่ละคู่แต่ละคนนี่ บ่เห็นมีหล่อจักคนว่าซั่น เอาไปได้จั่งใดเพิ่นว่านะ เออ ข้อยฟังเบิ่งแล้วข้อยก็ว่า เออ ข้อยก็ตกใจคือกันล่ะว่า เออ เพิ่นคิดได้จั่งใด มันแม่นคือคำเพิ่นว่าพี่น้อง มันแม่นคือคำเพิ่นว่า ข้อยบ่เถียง ข้อยฟังเพิ่นเว้าแล้วข้อยก็เก็บมาคิดคือกัน แต่ว่าข้อยก็อยากบอกว่า ตอนนี้แฟนข้อยเพิ่นก็นี่ล่ะ คือข้อยบอกน่ะ ว่าความหล่อความเท่เพิ่น เพิ่นเก็บเข้าคลังแล้วตอนนี้นะ เพิ่นบ่ได้เอาออกมาใช้แล้วตอนนี้นะ แฟนข้อยเพิ่นเก็บแล้วเรียบร้อย นี่ล่ะ เพราะว่าตอนที่ข้อยได้เพิ่นใหม่ๆ ตอนที่ข้อยอยู่กับเพิ่น ตอนที่เจอกันน่ะ เพิ่นก็หล่ออยู่เด้อ ข้อยยอมรับเลยว่าหล่อ หล่อหุ่นดี โอ้ย เป็นนายแบบพุ้นล่ะเว้ยเนาะ แฟนข้อยเป็นนายแบบตั๊ว แฟนข้อย มาเว้า เม้ามอย เฮ็ดงานไปเว้าไปคุยไป บ่ซั้นงานสิบ่แล้วพี่น้อง ต้องมีธุระไปอีก เพราะว่าต้องไปซื้อผลไม้ ต้องไปซื้อผลไม้ เตรียมไปวัดนี่ล่ะจ้ะ ซื้อผลไม้ไปเตรียมจัดบูชาเข้าพระเนาะจ้ะเนาะ ก็ตามที่ข้อยเฮ็ดทุกต้นเดือนนั่นล่ะจ้ะ ข้อยฟ้าวรีดผ้า ข้อยก็ฟ้าวรีดฟ้าวอันนี้ เดี๋ยวกันไปสาย เดี๋ยวผลไม้วาย เขาเจ้าเอางามๆไปก่อน เหลือขี้ฮ้ายไว้ให้ข้อยบ่ได้ ข้อยต้องไป สิละ ฟ้าวรีดผ้า ฟ้าวไป สิละ ค่ะ คลิปนี้ข้อยก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ ก็คลิปหน้าว่ามาดามสิมาอัปเดตเรื่องอีหยังแบบใดจั่งใดจั่งซี้ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ